สวัสดีค่ะ นานะคะ ตอนนี้นาทำแบรนด์ นาแซบอร่อยนัวนะคะ เป็นแบรนด์อาหารพื้นบ้านแบบง่ายๆนะคะ ดูง่ายๆสบายๆ ใครสนใจที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองสามารถทักนาเข้ามาได้เลยนะคะ รับทำแบรนด์เนี่ยเริ่มต้นที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นแบบระบบฝากส่งนะคะ แบบสต็อกก็มีค่ะ สนใจแบบไหนก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ หรืออยากจะเป็นตัวแทนก่อน เพราะยังไม่มีงบในการทำแบรนด์ก็ยินดีนะคะ เริ่มต้นเป็นตัวแทนจำหน่าย เปิดบิลที่ ห้า แพ็คนะคะ ห้า แพ็คเนี่ยก็เป็นเงินไม่กี่ร้อยบาทนะคะ คุณยังจะได้เป็นสต็อก ห้า ชิ้น หรือจะได้เอาไปทานเองเป็น ห้า ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ โอเคมากๆเลย เราจะได้รู้เนาะว่ารสชาติอาหารของเราเนี่ยเป็นยังไง จะถูกปากถูกอกถูกใจใครหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะตัวเรา ถ้าเราเป็นคนขายเราต้องรู้ว่าสินค้าของเราดียังไง อร่อยยังไงนะคะ อ่า แล้วก็สำหรับตอนเนี้ยมันเป็นยุคที่แบบว่า ห้าจี เป็นยุคที่แบบออนไลน์ดีมากๆนะคะ ใครที่สนใจอย่ารอช้านะคะ รีบตัดสินใจ แต่ไม่จำเป็นต้องมาทำกับนานะคะ คือคุณสนใจสินค้าตัวไหน จะไปทำกับใครก็ได้ให้รีบทำตอนนี้ค่ะ เพราะมันเป็นโอกาสทองของคุณนะคะ ค้าขายตอนนี้ก็เริ่มรวยเลยตอนนี้ ทำไม่เป็นก็เรียนรู้ค่ะ ตอนนี้มีช่องทางในการสอนในการทำออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะที่คุณไปทำแบรนด์ไปทำ เป็นตัวแทนจำหน่ายกับใครก็ตาม เขาจะต้องมีระบบสอนคุณอยู่แล้วว่าเริ่มต้นทำออนไลน์ต้องทำยังไง เมื่อคุณสอบถามเขา เขาจะต้องมีคำตอบให้กับคุณค่ะ ถ้าเขารับคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้ว แล้วเขาไม่สอนวิธีการทำงานให้กับคุณแสดงว่าเขาเห็นแก่ตัวมากๆนะคะ ลองเลือกดูค่ะว่าคุณชอบอะไร คุณต้องการทำอะไรนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงของยุค ห้าจี เป็นช่วงของระบบการขายออนไลน์ที่ยอดเยี่ยมค่ะ ขายอะไรก็ปังนะคะ ถ้าคุณมี mindset ที่ดี ถ้าคุณเชื่อว่าออนไลน์ทำเงินแสนเงินล้านให้กับคุณได้ มันก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ ลองดูนะคะ สำหรับนาเนี่ย นาเลือกอาหาร เพราะอาหารเป็นสิ่งจำเป็นที่ซื้อกินแล้วหมดไปอย่างรวดเร็ว จริงไหมคะ ยิ่งอาหารสะอาดสด รสชาติถูกปาก ยิ่งเป็นที่ต้องการ เราไม่ต้องทำการโฆษณามาก แต่ลูกค้าจะเป็นผู้โฆษณาให้เราเอง จริงไม่จริงคะ ยังไงก็ลองดูกันนะคะ สินค้าของนาเนี่ยมีหลากหลาย ยี่สิบ กว่าเมนูหรือ สามสิบ ไปแล้วก็ไม่รู้เนาะ ตอนนี้ก็เยอะมากๆ ลองดูค่ะ สั่งไปชิมหนึ่งแพ็คน้าก็ส่งนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นค่ะ เป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะ หรือว่าจะส่งท้ายปีเก่าอย่างนี้ อ่า สั่งซื้อสามแพ็คขึ้นไป ฟรีค่าจัดส่งนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหม ลองดูนะคะ สามแพ็ค สามแพ็ค ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ใครสนใจลองทักเข้ามานะคะ สนใจด้านใด สนใจยังไง ต้องการกิน ต้องการทำแบรนด์ ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ทักนาเข้ามาเลยค่ะ แบรนด์ของนาจะเป็นแบรนด์นาแซ่บอร่อยนัวนะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีกันทุกคนค่ะ เฮงๆปังๆ เฮงๆปังๆ